สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกับหนุ่มอุดรครับ มื้อนี้มาเลาะท่งครับ มื้อนี้มาลงปลาครับ นี่ครับ สมาชิกทหาร นี่ครับ
ทหารเรีย
ทหารเรีย
โอ้ย ร้อน
โอ้ โอ้ คุณตะปอมันลงน้ำเพียงคอครับ เพียงคอ
น้ำเลิกอยู่
อันนี้เพิ่นชื่อว่าหนองหยังก่อนนี่
กุดงง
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 งง กุดงงครับพี่น้องนี่ เบิ่งนั่น มื้อตอนนี้เฮาก็สิลง นี่ครับ ซุมนี้ วอกหรือจังสิหาปลาได้ครับ ไปพี่น้อง ยกแรกครับพี่น้อง ยกแรกใส่ผลงานเฮา ยกแรกครับ
โชว์เอาครับ โชว์ โชว์ผลงานสิ
โอ้ ดุกครับ ดุก ดุก
จ้า
บ่ได้ของนั่นนี่ครับ ปลาเข็ง ปลาเข็ง ครับ ขึ้นยังบ่ทันเสร็จครับ สรุปผลงาน นี่ครับ อีกอันหนึ่ง ตัวหนึ่งอยู่ในนี่ เอาผมเห็นในถุง ในถุง เปิดถุงก่อนนะ เปิดถุงแม่
มาโปกปะ
น้ำยังไม่บก โอ้ ขึ้นมา ขึ้นมาจน นี่ ใส่โล 8 ครับ โล 8 เอา นี่ครับ โอเคครับ ไปเฮา ไปเฮ็ดกิน เอาเขาไป
ที่เขาขึ้นหน้าต่างสิวะ เบิ่ง
พระเอกหนัง
โปซิโนนี่ โปซิโนนี่
บ้า
โคลิโน่
คักบัด
นี่ติ่ง
โอ้ คักบ่บาด
โฟลิตนี่ โฟสโนนี่นี่บ่
บ้านความดีนี่ครับ
มีน้ำมันบ่ล่ะ